แต่มันก็ไปสร้างความกังวลใจค่ะอาจารย์ว่ามันจะเข้าไปถึงเลเวลที่เป็นแข่งกันทำค่าเงินอ่อนค่าหรือเปล่านะคะจากสงครามการค้าก็จะกลายเป็นสงครามการเงิน
ผมใช้คำว่าจีนวันนี้เนี่ยเขาใหญ่เกินกว่าที่จะซ่อนตัวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเขาจะไปบอกให้สหรัฐคุณใหญ่อยู่คนเดียวคุณนู่นคุณนี่เยินยอสหรัฐจีนก็อาจจะไม่สามารถทำได้
มุมของจีนเนี่ยมีโอกาสที่จะขอเจรจาไหมคะอาจารย์
คือจีนเขามีวัฒนธรรมนะของการที่ไม่ชอบการเสียหน้า จีนเนี่ยเขาเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาอยากที่จะให้คงเรื่องของนโยบายการค้าเสรีเห็นประโยชน์ของการค้าเสรีนะพยายามชี้แจงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นจากมาตรการกีดกันด้านการค้า